ความสัมพันธ์เกือบแตกนะครับ โอ้โห มีการแฉว่าวินิซิอุสจูเนียร์ครับงัดข้อกับเรอัลมาดริดครับ หลังโพสต์โลโก้วิวัฒนาการจากลิงไปสู่มนุษย์นะครับ โอ้โห มาตามกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานจากเรเรโบครับสื่อของสเปนบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรอัลมาดริดกับวินิซิอุสจูเนียร์เกือบแตกหักครับ เพราะบัญชีโซเชียลของมาดริดเองครับโพสต์ภาพวินิซิอุสเนี่ยพร้อมกับโลโก้ซึ่งมีส่วนแสดงถึงวิวัฒนาการจากลิงไปสู่คน ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเรอัลมาดริดบุกไปเสมอกับบาเลนเซีย 2-2 ครับโดยก่อนวันแข่งบัญชี IG ของเรอัลมาดริดครับอัพรูปของวินิซิอุสจูเนียร์จูบตราสโมสรสร้างขวัญกำลังใจตามปกติยังไงก็ตามใต้โพสต์นี้มีการใส่โลโก้ของดีเจสัญชาติอิสราเอลชื่อวินิวิซีนะครับซึ่งใช้ภาพที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวิวัฒนาการของลิงไปสู่มนุษย์แล้วโพสต์ปัญหานี้ครับแม้ว่าจะปรากฏในโลกออนไลน์เพียง 30 นาทีแต่ทางสำนักข่าวของสเปนครับบอกว่านั่นผ่านสายตาของวินิซิอุสเป็นที่เรียบร้อยและทำให้วินิซิอุสเองครับเผชิญหน้ากับผู้บริหารสโมสรด้วยความโกรธเพื่อขอคำอธิบาย รายงานก็บอกว่าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับบอกว่าวินิซิอุสเองถึงขั้นข่มขู่ปฏิเสธลงสนามให้กับเรอัลมาดริดในการเจอกับไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับจนร้อนถึงโคเซ่อังเคิลซานเชสครับ CEO ของสโมสรต้องแทรกแซงเพื่อให้ตัวนักเตะใจเย็นลงนะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารของเรอัลมาดริดครับทำสำเร็จนะโดยยอมเพิ่มความเข้มงวดของนโยบายโพสต์โซเชียลนี่แหละพร้อมให้สัญญากับวินิซิอุสว่าจะหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังเพื่อดำเนินการทางวินัยอย่างเหมาะสม ภายหลังสถานการณ์คลี่คลายนะครับทางวินิซิอุสเองออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมเหมายิงทั้ง2ประตูช่วยเรอัลมาดริดนะครับ แบ่งแต้มจากเมสตายาได้สำเร็จนะครับก็คือไปเสมอกับบาเลนเซีย2-2นะครับก็คือวินิซิอุสลงเล่นครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเดือดจะจัดเลยครับไปโพสต์ภาพแบบนั้นครับทางวินิซิอุสเห็นเนี่ยก็ต้องขอคำอธิบายจากทางสโมสรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากวิวัฒนาการจากลิงไปสู่คนแล้วไปตรงกับรูปของวินิซิอุสด้วยนะครับโอ้จะเหยียดกันหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับข่าวคราวของวินิซิอุสจูเนียร์